สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับช่อง
สวัสดีครับ
GOTUCK Story ครับ ผมนายตักกี้ครับกับนายตาโตนครับ วันนี้มีประเด็นอยากจะมาพูดว่าปี 2022 ครับ มีอนิเมะมี manga ที่เรียกได้ว่าตีควบคู่กันแบบน่าอ่านน่าสนใจมากๆ เพราะอย่าลืมครับว่า manga แต่ละเรื่องแต่เรื่องนี่พอได้ทำเป็นอนิเมะทีไรมันจะเรียกว่าเป็นการกระตุ้นยอดขายใช่ไหม
กระแสทำให้กระแสของคนที่ไม่เคยรู้จัก manga เรื่องนั้นอ่ะ ให้เป็นที่กล่าวขานกันเยอะมากๆนะครับในหมู่นักสะสมเนี่ย
คือมันมีหลายเรื่องมากๆนะที่ว่ามันได้รับอิทธิพลในการดูอนิเมะแล้วทำให้เราอยากตามเก็บหนังสือการ์ตูนอ่ะ
แค่ปี 2021 เนี่ยที่มีแอนิเมชันที่เราจะมาพูดถึงใน topic เนี่ยผมบอกได้คำเดียว เป็นกระแสที่ฮือฮามากๆเลยนะฮะ
มีหลายเรื่องมากๆจริง คือผมต้องบอกก่อนครับว่าพอเราได้ดูอนิเมะเสร็จ คือเหมือนประมาณว่าเราไปร้านหนังสือผ่านๆใช่ไหม
เออ
เราไปร้านหนังสือผ่านๆเฮ้ยการ์ตูนเรื่องนี้นิยายเรื่องนี้มันน่าอ่านดีหรือเปล่าวะไอ้คุ้นๆสุดท้ายพอเราก็เหมือนเราประมาณว่าเราไม่ได้สนใจนะแต่ว่าพอเราไม่ได้ดูแอนิเมชันสักตอนสองตอนแค่นั้นแหละ
คุ้นๆใช่ไหม โอ้โห อยากเลยอยากเก็บเลยใช่ไหม
อยากเก็บเลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปตอนต่อไปยังไงอ่ะพูดง่ายๆเลยอย่างเรื่องนี้นะครับอย่างมหาเวทผนึกมารเนี่ยซีซั่นแรกจบไปแล้วใช่ไหมครับก็ต้องรอการทำซีซั่น2บางคนทนไม่ไหวแล้วว่าประมาณจบแล้วอย่างนี้จะเป็นยังไง
ไปตามเก็บไปตาม เก็บไปตามอ่านเรื่องที่ต่อจากแอนิเมชันเลยใช่ไหม
ใช่ครับไปต่อไปอ่านหนังสือการ์ตูนต่อแล้วว่ามันจะไปยังไงต่อทิศทางจะเป็นทางแบบไหนคือเรียกง่ายๆคือเป็นตัวกระตุ้นยอดขายของหนังสือการ์ตูนหรือไม่ก็ light novel จริงครับโดยเฉพาะแอนิเมชันก็เดี๋ยวเรามาคลิปนี้จะมาพูดถึงการ์ตูนและแอนิเมะที่มันกำลังจะมาในปี 2022 ว่ามีเรื่องไหนที่ว่าน่าเก็บมั่งอย่างการ์ตูนเรื่องแรกที่ผมอยากจะแนะนำครับผมก็ต้องยกให้การ์ตูนเรื่องนี้การ์ตูนฟุตบอลเนี่ยก็คืออาวาชินครับแข้งเด็กหัวใจนักสู้บอกตามตรงว่าเฮ้ยการ์ตูนเรื่องนี้มันน่าอ่านดีหรือเปล่าวะญี่ปุ่นมันก็ไปไกลไปถึง 20กว่าเล่มแล้วอ่ะ
อืม โอ้ยไปไกล รู้สึกว่าเรื่องนี้จะเป็นของทางค่ายสำนักพิมพ์ของอะไรโชกาคุคังอะเนาะ
โชกาคุกังใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นน่ะพอทาง
อ่า
siamintercomic ได้ทำการ LC ไป LC เสร็จไม่พอและปรากฏว่าปี 2022 เนี่ยก็ได้มีการทำเป็นอนิเมะด้วยอนิเมะได้ดูตัวอย่างไปที่เรียบร้อยก็คือในเรื่องย่อคร่าวๆนะครับก็เหมือนประมาณว่าเพศของเราเนี่ยเป็นเด็กมัธยมต้นชั้นม.3 ครับมีพรสวรรค์ด้านฟุตบอลแต่ต้องการเก็บความลับการเล่นฟุตบอลทักษะการเล่นฟุตบอลเอาไว้เนี่ยแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยก็ได้เจอโค้ชทีมสโมสรของฟุตบอลทีมหนึ่งนะฮะได้เห็นทักษะของอาชิโตะนะครับก็เลยทำให้เหมือนประมาณว่าต้องการที่จะคาดเค้นความสามารถออกมาครับเหมือนเป็นการเริ่มต้นการผจญภัยในการเล่นเป็นสโมสรอะคาเดมี่อ่ะ
เดียวนะ พอเรื่องนี้มันเหมือนแนวซึบาสะเลยนะที่แบบโค้ชที่เป็นอะไรนะเป็นโค้ชจากบราซิลป่ะเออไปเจอพรสวรรค์ของซึบาสะเฮ้ยมันเนื้อเรื่องมันคล้ายคลึงไปปะเนี่ย
ใช่ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูการ์ตูนแนวใหม่ๆอ่ะแนวฟุตบอลอ่ะผมว่าเราก็ไม่ได้เห็นการ์ตูนแนวฟุตบอลอย่างเงี้ยมานานมากๆเลยใช่ไหมตะ
ตั้งแต่หมดยุคเรื่องซึบาสะไปใช่ไหม
ซูเปอร์สตาร์เวทเทิล
เวทเทอร์แล้วก็อินาซึมะอีเลเว่นเรื่องนี้ทางญี่ปุ่นอะไปเกือบ20กว่าเล่มแต่งงตรงที่ปกติถ้ามันเป็นการ์ตูนตามกระแสจริงๆอะเขาควรจะออกแอนิเมชันช่วงประมาณเล่ม10กว่าๆเนาะแต่นี่ถึงรอถึงประมาณเล่มญี่ปุ่นอะถึง 20กว่าเล่มอะแล้วเพิ่งมีการประกาศแอนิเมชันผมบอกได้คำเดียวว่างานนี้
ใช่ 20กว่าเล่ม
คงว่าน่าจะเป็นการโปรโมทหนังสือแล้วล่ะน่าจะเป็นการแบบทำแอนิเมชันวางเรียงไทม์ไลน์ให้เหมือนกับทางต้นฉบับมากกว่า อย่างที่เราติดตามผลงานก็อย่างเหมือนเรื่องอะไรนะอัศวินเจ็ดบาปใช่ไหมที่
7 บาทใช่
ทางสำนักพิมพ์ของโคดันชาประกาศจนจบแล้วแล้วทางสตูดิโอก็พยายามสร้างแต่ละซีซั่นซีซั่นให้มันตามไทม์ไลน์ของในเนื้อหาของใน manga นะครับ
แต่ก่อนอื่นเลยครับผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราด้วยครับนั่นก็คือหนูหน่อย .com นะครับหนูหน่อย .com เป็นตลาดเช่าหนังสือทางออนไลน์ที่ถือว่ามีการ์ตูนที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องศึกมหาคนชนเทพและ Court of Ragnarok มหาเวทผนึกมารพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์ดาบพิฆาตอสูร Your Name Attack on Titan และก็ยังมีการ์ตูนอีกหลายเรื่องอย่างมากครับสำหรับการให้บริการของหนูหน่อย .com ส่วนพื้นที่การให้บริการของหนูหน่อย .com นั้นเราสามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ของหนูหน่อย .com ได้เลยนะครับส่วนค่าบริการของหนูหน่อย .com นั้นก็อยู่ที่เริ่มต้นเพียงแค่10 บาทต่อเรื่องต่อวันเท่านั้นนะครับเราสามารถสมัครตลาดการเช่าหนังสือการ์ตูนทางออนไลน์ของหนูน้อย .com ได้ที่รายละเอียดที่ผมแนบไว้ทางด้านล่างหรือไม่ก็รายละเอียดที่ผมเขียนไว้ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับเราสามารถสมัครเลือกแผนได้ตามใจชอบของเราเลยนะครับว่าเราชอบหรือเราสะดวกอยู่กับแผนไหนไม่ว่าจะเป็นแผน A แผน E แผน F แผน S เฉพาะนักเรียนนักศึกษานะครับ มาสมัครกันเยอะๆนะครับกับหนูหน่อย .com อ่านมากจ่ายน้อยส่งหนังสือถึงที่ และเรื่องที่สองที่ผมอยากจะมาพูดถึงแนะนำนะครับว่าการ์ตูนที่ได้เป็นอนิเมะในเวอร์ชันฟุตบอลอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นแนวเรียกว่าเป็นงานแนว dark dark real ๆหรือ real มากๆครับนั่นก็คือการ์ตูนเรื่อง Blue Lock นะครับขังดวลแข้ง
รู้สึกว่าการ์ตูนแนวฟุตบอลมันเยอะไปในช่วงยุคนี้เนี่ย
มันก็ถือว่ามันมาถี่มันก็เหมือนประมาณว่าเราก็มีทางเลือกมากขึ้นอยากดูการ์ตูนฟุตบอลก็ได้ดูฟุตบอลแนวสมจริงอ่ะถ้าแนวสมจริงก็ต้องเป็นอาวาชินครับหรือไม่ถ้าจะเป็นแนวแบบ
เออ
dark dark หน่อยก็ต้องเป็น Blue Lock อ่ะก็คือเราพูดง่ายๆคือเรามีสิทธิ์เลือกได้เยอะมากขึ้นเลยดีกว่าการ์ตูนเรื่องนี้คือมันจะเป็นแนว dark dark หน่อยครับทางเนื้อเรื่องย่อครับก็เหมือนประมาณว่าทีมญี่ปุ่นเนี่ยได้แพ้ตกรอบในปี 2018 ครับคือในทีมฟุตบอลโลกเนี่ยอยู่ๆก็แพ้ตกรอบเลย
อ่า
ในปี 2018 เนี่ยแล้วปรากฏว่า
คือเอาแบบเอาเนื้อเรื่องจริงมาอ้างอิงเลยใช่ไหม
อ้างอิงอะไรประมาณนี้ครับอ้างอิงสมมุติอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เหมือนประมาณว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องจัดโครงการ Blue Lock ครับค้นหากองหน้าที่ดีที่สุดในโลกอ่ะที่เรียกว่ามีความทะเยอทะยานคือแค่เห็นตัวอย่างคร่าวๆมันก็เลียวแล้วนะและยิ่งแล้ว
เรียวแล้วภาพใช้ได้เลยนะ
ภาพใช้ได้รู้สึกเหมือนผู้อำนวยการสร้างจะเป็นบันไดแนมโคด้วยนะครับ
โอ้งานนี้ของเล่นนี่มาแน่ๆดูทรงแล้ว
ของเล่นเกมมาแน่นอนครับ
ของเล่นเกมมาแน่ๆครับมี
ดูพูดง่ายๆคือผมดูตัวอย่าง Anime Virtual Key เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหแม่งน่าดูมากๆทุกคนอ่ะเหมือนมีท่าไม้ตายเหมือนมีความสามารถอ่ะพูดได้เหมือนเป็นงานขายของเลยอ่ะ
คือจริงๆกับปกติเรื่องเนี้ยไอ้ Blue Lock อ่ะแค่ยังไม่มีการประกาศเป็นแอนิเมชันอ่ะกระแสมันก็ดีตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วนะมีแต่คนตามหามีแต่คนพูดถึงเฮ้ยการ์ตูนแนวฟุตบอลสุดยอดเค้นหากองหน้าแล้วพอมีกระแสในการทำแอนิเมชันโอ้โหที่จะมาปีหน้าเนี่ย โอ้โหบอกได้คำเดียวยิ่ง
ลาย หน้าอ่านครับลายเส้นสวยแล้วก็ทรงพลังมากๆใน manga และที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าเป็นแอนิเมชันขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหความผมว่าหลายคนอ่ะได้เป็นทาสฟุตบอลแน่นอนอ่ะ
ความดังอ่ะ น่าจะกระแสน่าจะเหมือนอย่างไอ้พวกโตเกียวรีเวนเจอร์แน่นอนอ่ะเนาะ
โตเกียวเดเวนเจอร์แน่นอนใช่แบบประมาณว่าพอเป็นแอนิเมะเสร็จหนังสือการ์ตูนขายดีถล่มทลายแน่นอนเลย
เสียอย่างเดียวโหถ้าทำออกมาขนาดนี้มันน่าจะเป็นกระดาษกินเละเลยเนาะ
ก็ต้องรอดูของทาง vibulkij ครับว่าถ้าสมมติว่า
จะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าคือผมว่าหลายคนอ่ะที่เคยซื้อก่อนหน้านี้เขาก็ยอมที่จะเก็บใหม่ได้นะในมุมมองผมอ่ะก็เดี๋ยวเรื่องต่อไปที่ต้าอยากจะแนะนำว่าการ์ตูนหรือแอนิเมะที่ในปี 2022 เนี่ยมีการ์ตูนอะไรแนะนำบ้างตาเดี๋ยวแนะนำหน่อย
อย่าว่าแต่ปี 2022 เลยแค่ปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระแส manga เรื่องนึงที่มีคนพูดถึงบ่อยมากผมก็ว่ามันเป็นการ์ตูนแนวไหนวะเนี่ย นั่นก็คือเรื่องนี้ครับ Ranking of King หรือชื่อเป็นภาษาไทยว่าอันดับพระราชาครับผมดูให้ดูรูปประกอบเลยครับลายเส้นที่ผมนึกว่าการ์ตูนเจ้าชายที่เคยรู้จักอย่างอะไรนะโปโปโลโคลิสป่ะ
โปโลโคลิส
โอ้โหการ์ตูนเจ้าชายแบบโคตรเก่าเลย
ลายเส้นน่ารักมากๆอ่ะ
ลายเส้นน่ารักมากแต่อย่าเห็นว่าลายเส้นน่ารักพวกนี้มาหลอกตาท่านผู้ชมหรือนักสะสมก็เพราะถ้าใครได้ติดตามแอนิเมชันที่ทางลิขสิทธิ์ในบ้านเราอย่างไอ้เฉียวยี่ได้มีการนำเข้ามาฉาย
LC อนิเมะ
LC เข้ามาฉายนะโอ้โหผมบอกได้คำเดียวมันเป็นการ์ตูนที่โคตร real แล้วโคตรดราม่ามากๆนะครับโอ้โหตอนนี้ถ้าเกิดใครมีเวลานะครับเราไปดูในไอ้เฉียวยี่ก่อนเลยแล้วลองดูตั้งแต่ตอน1ถึงตอนล่าสุดเนี้ยผมบอกได้คำเดียวคุณอาจจะเปลี่ยนความคิดจากลายเส้นที่มันดูน่ารักน่ารักละมุนลายเส้นแบบอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเปลี่ยนความคิดเห็นทันทีได้เลยครับแต่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ลายเส้นถ้าใครได้ติดตามพวกผลงานของต้นฉบับทางญี่ปุ่นเนี่ย โดยการ์ตูนเรื่องนี้ได้จัดจำหน่ายโดยโคโดกาวะนะครับผมบอกได้คำว่าลายเส้นนี่สุดยอดอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูครับว่ามีการทำ LC หนังสือการ์ตูนมาหรือเปล่าเพราะว่าลายเส้นมันก็รู้ว่า มันละมุนอ่ะมันละมุนแบบเด็กๆอะครับ
เนี่ยผมไม่ดูตัวอย่างในลายเส้นแบบอย่างเงี้ย
ผมไม่ขอความเห็นเรื่องลายเส้นนะแต่ว่า
แต่ดังไม่แต่มันดังไม่ดังมันดังตรงที่มันได้ทำเป็นแอนิเมชันแล้วกระแสมันคนพูดถึงเยอะมากอะเนาะ
มันเป็นการ์ตูนดังมากๆในญี่ปุ่น ใช่ก็ต้องมารอดูครับอย่างบางคนก็อาจจะชื่นชอบการ์ตูนลายเส้นแบบนี้แบบนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ก็ต้องผมว่ามันมีแนวโน้มเป็นไปได้ที่ได้ทำเป็น LC ในหนังสือการ์ตูนบ้านเราแน่นอนเดี๋ยวก็ต้องมารอดูอ่ะ
ในบ้านเรา เนี่ยก็ อย่างที่บอกค่าของลิขสิทธิ์ที่ผู้จัดจำหน่ายคือโคโดกาวะเนี่ยก็ต้องมารอดูในบ้านเราที่มี3ค่าที่เอาการ์ตูนของโคโดกาวะมาจัดจำหน่ายในบ้านเราก็มีของสยาม
สยาม
สยาม1 2ก็
luckpim
luckpim 3 สุดท้ายก็เป็นตัวเต็งเลยที่เป็นของในเครือของโคโดกาวะอยู่แล้วนั่นก็คือ
แล้วก็ตัวเต็งเลย
pheonixnext นะครับ
ก็ถือว่าเราก็ต้องถ้าเกิดว่าใครว่างหรือมีเวลาก็อยากจะรู้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นไงก็ลองดูในไอ้เฉียวยี่ก่อนได้เลยครับตอนนี้ก็ออกมาทยอยออกมาเรื่อยๆ
มีภาคไทยด้วยเนาะ
แต่ละตอนมีภาคไทยด้วย
มีภาคไทยด้วย
ก็ลองดูแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาแนะนำเรื่องต่อมาเดี๋ยวว่าที่ว่าเป็นการ์ตูนหน้าเกตที่จะเป็นถึงอนิเมะในปี 2022 มีเรื่องอะไรบ้างนะตะเรื่องต่อไปเนี่ย
นั่นก็คือเรื่องนี้ครับที่ผมคิดว่าเป็นกระแสที่อยากจะพูดถึงคือจริงๆอาจจะบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ อย่าว่าแต่เป็นแอนิเมชันเลยแค่ตอนที่มันวางจำหน่าย LC ในบ้านเราโอ้โห หายากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ นั่นก็คือเรื่องนี้ครับ
ชมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งหรือชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Komi Can't Communicate
ผมสารภาพเลยนะ ยังไม่มีโอกาสได้อ่าน LC ในบ้านเราอย่างของทางค่าย luckpim นะครับ เพราะว่าโอ้โห เรื่องนี้แม่งหายากสุดๆเลยอย่าว่าตอนนี้มันผมไม่น่าจะไปถึงเล่มไหนเลยเนี่ย แต่ปัจจุบันเนี่ยเล่ม1เล่ม2เล่ม3เนี่ยผมยังหาซื้อไม่ได้เลย แล้วเนี่ยมันดันมีกระแสตรงที่ ปีนี้มันเพิ่งมีการประกาศทำแอนิเมชันเรื่องนี้มานี่ผมดูไปดูใน Netflix ผมบอกได้คำเดียว มันการ์ตูนแบบมันน่ารักเกินไปน่ารักมากคือเล่นดาวถึงกับอาจารย์ผู้วาดอย่างฮิโรโคชิโคเฮนะครับผู้วาดอย่าง
น่ารักมากๆ
My Hero Academia เนี่ยถึงกับต้องสเก็ตภาพนางเอกอย่างโคมิกันเลยทีเดียวนะครับคิดดูแล้วกันนะครับคือเป็นอาจารย์ที่อยู่ต่างสำนักพิมพ์แต่ชื่นชมผลงานของอาจารย์ที่อยู่ทางสำนักพิมพ์อีกสำนักพิมพ์หนึ่งนะครับก็คิดดูแล้วกันครับว่ากระแสของเรื่องนี้ทำให้ ผู้อ่านใครต่อใครหลายๆคนหลงรักนางเอกกันเลยทีเดียวนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับคือนางเอกของเราเราอ่านในหนังสือเนี่ยเราไม่รู้เลยว่านางเอกน้ำเสียงนางเอก มันพูดในลักษณะไหนแต่พอเราไปได้ไปดูแอนิเมชันแล้วกดโอ้โหปรากฏว่านางเอกของเราเสียงโคตรน่ารักอ่ะแล้วมันจะมีแบบ เขาเรียกว่ามันจะมี reaction ต่างๆอิริยาบถต่างๆที่นางเอกเวลาจะสื่อสารกับตัวละครบรรดาพวกพ้องหรือเพื่อนๆนี่โอ้โหบอกได้คำเดียว ใครได้ดูในแอนิเมชันผมบอกได้คำเดียวว่าต้องมี feel good อย่างแน่นอนนะฮะแต่อย่างที่บอกปัจจุบันนี้ยังหาซื้อเล่มย่อยๆยังไม่ได้เลยอะเนาะ
ก็ต้องรอดูครับก็เหมือนการ์ตูนหลายๆเรื่องที่ทาง luckpim ครับที่เขาทำออกมาถ้าเกิดว่าเป็นอนิเมะอย่างเรื่องแฝดห้าเนี่ยพอได้เป็นอนิเมะแล้วมันบูมสุดๆเนี่ยเขาก็ทำการ reprint ออกมาด้วยก็ต้องมารอดูกันครับเพราะว่าแต่ตอนนี้ผมว่าการ์ตูนเรื่องนี้ก็ถือว่ามันดังเรื่อยๆก็ต้องรอดูทางค่ายอ่ะ
ดีเป็น ไม่ดังไม่ได้อย่างเดียวเป็นตัวชูโรงให้กับ Weekly Shonen Sunday ด้วยนะครับในเครือของ โชกาคุคังนะครับนี่เดี๋ยวผมเอาภาพหน้าปกให้ดูนะครับของตัวคือเอาเป็นหน้าปกของตัวละครอย่างนางเอกอย่างเราอย่างโคเมนะโหบอกได้คำเดียว ดังมากๆครับถือว่าเป็นการ์ตูนรายสัปดาห์แห่งยุคของทางตัวชูโรงของทางค่ายเลยก็ว่าได้เลยฮะ
ถือว่าเป็นการ์ตูนที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ายังอยู่ในวัยเรียนอยากจะหาความสุขแบบเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจดีกว่าอยากไปเรียนทุกวันอย่างเงี้ย
โอ้โห อยากไปเรียนเลยอยากไปเรียน อยากจะรู้ว่าเฮ้ย ผู้หญิงที่นั่งตรงข้างๆเราจะมีบุคลิกเหมือนแบบนั้นไหมโอ้โห
ผมเคยเจอนะสมัยเรียนแต่ว่าโหมันก็เป็นเรื่องที่นานมามากๆแล้วนะครับก็เกิดว่าเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่ยังอยู่ในวัยเรียนอยากจะรู้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นยังไงและทำไมคนถึงได้ฮิตแล้วก็รักถึงนางเอกคนนี้เหลือเกินนะผมแนะนำให้ไปดูใน
โอ้โหนางเอก
Netflix นะครับว่าตอนนี้ก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
บอกได้คำเดียว โคตร perfect เลยอะ
perfect มากๆครับ
เหมือนนางเอกที่แบบเป็นสาวในอุดมคติเลยดีกว่า
คือเดี๋ยวเรื่องสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าเรื่องนี้คือจะไม่พูดไม่ได้ใช่ไหมตะ
โอ้โหมีแต่คือมันมีกระแสดังตั้งแต่มีการ preview แล้วแบบโอ้โหมีแต่คนพูดถึงอ่ะ
ลายเส้นสวยมากๆแล้ว PV ของเขาตัวอย่างอ่ะ
สวยมาก
สวยละมุนมากๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนี่คิดเหมือนกันกับผมหรือเปล่านะ
อย่าว่าแต่แอนิเมชันเลยแค่หนังสือในบ้านเราตอนนี้ยังหาซื้อไม่ได้เลยอะ
ก็สวยแล้วหาซื้อไม่ได้
เล่มหนึ่งอะเล่มหนึ่งเล่มสองเนี่ย
เป็นความรักละมุน ความรักของคอสเพย์
โอ้โห
ความรักของสาวแก้ว
ใบขนาดนี้นี่
ใบขนาดนี้นะผมว่า
ไม่ต้องแล้ว
น่าจะเดาถูกแล้วนั่นก็คือหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพย์นะฮะเรื่องนี้นะครับแอนิเมชันก็จะมาในปี 2022 นี้นะครับถ้าเกิดว่า ใครอยากจะรู้ว่าการ์ตูนนี้เป็นยังไง ผมแนะนำให้ลองไปหาอ่านหนังสือการ์ตูนของทางluckpimก่อน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะหากันได้ง่ายหรือเปล่านะครับ
แต่เท่าที่เราดูในนะตัวอย่างใช่ไหมมันก็มีบอกถึงตัวละครชัดเจนเลยนะมีตัวละครอย่างถ้าใครได้อ่านการ์ตูนก็จะมีอะไรนะไอตัวอะไรนะ player อันดับหนึ่งใช่ไหม player อันดับหนึ่ง
player อันดับหนึ่ง ท่านจูจูครับท่านจูจู
จูจูแล้วก็น้องสาวมอต้น
จูโน่หรือจูเน่อะไรเนี่ย
เออ น่าจะจบผมว่าน่าจะจบประมาณแบบประมาณเล่มสามเล่มสี่อะเนาะ
ผมไม่แน่ใจครับว่าเป็นการ์ตูนแบบเน้นโปรโมทหรือเปล่าครับเนื้อเรื่องย่อๆนะครับก็คือโกโจเป็นหนุ่มที่ไร้เพื่อนมากๆและมีความรักในการทำตุ๊กตาฮีนานะครับแต่ว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้มารู้จักกับสาวที่ว่าเป็นสาวแกวสุดป๊อปประจำห้องนะนั่นก็คือคิตากาวะมารินครับก็ผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะว่าพระเอกกับนางเอกของเราเนี่ยมาพบผ่านมาเจอกันมา ร่วมเจอกันได้ยังไงผมไม่พูดมากดีกว่า
คือ จะบอกคือจะบอกว่าเป็นการ์ตูน love comedy ที่อ่านแล้ว feel good ไม่ใช่แนวฮาเลมอย่างที่แบบอ่าน
ไม่ฮาเลมนะครับคือเรารู้อยู่ว่า ทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าการเข้าหาของพระเอก
อืม
ผมอ่านแล้วมันเป็นความรักที่ใสซื่อความรักที่บริสุทธิ์โดยเฉพาะพระเอกกับนางเอกของเรา
อืม
แต่การจะเข้าหาการจะแสดงออกความรักเป็นยังไงผมไม่ขอสปอย
คือจะเขาเรียกว่าจะเอาคอสเพลย์มาเป็นสื่อกลางอะเนาะ
มันเป็นสื่อกลางการแสดงออกความรักของการ์ตูนเรื่องนี้ผมว่ามันมีเสน่ห์มากๆครับคือ พระเอกของเรามันเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนอยู่แล้วและจะเจอความรักกับสาวสุดฮอตได้ยังไงถ้าเกิดว่า
เออ ยังนึกภาพไม่ออกเลยใช่ไหม
ยังนึกภาพไม่ออกแต่ว่าผมอ่านไปจนถึงเล่มปัจจุบันนะแต่ว่าผมไม่ขอพูดอะไรมาก
อ่า
คือเรื่องนี้ถ้าผมพูดตามตรงนะถ้าสมมติว่าแอนิเมชันออกมาเมื่อไหร่นะครับผมว่า
กระแส
หลายๆคนคลั่งไคล้แน่นอน
กระแสผมว่ามันจะทำให้หนังสือที่ LC ในบ้านเราอยู่ตอนเนี้ยน่าจะขาดตลาดเป็นอย่างยิ่งอ่ะ
ขาดตลาด อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบสาวแกวอยู่แล้วสาวชื่นชอบสาวแกวมากๆพอมาเจอในหนังสือการ์ตูนเนี่ยผมก็แทบเรียกว่าจะคลั่งไคล้ไม่ต่างกับ
คือ
การ์ตูนเรื่องแฟนผมเป็นสาวแกวเลยอ่ะ
ก็อย่างที่บอกในบรรดาซีรีส์หนังสือ manga ที่เราสะสมก็จะอย่างมากถ้ามันมีการ์ตูนเรื่องไหนที่เป็นสาวแก้วใช่ไหม
สาวแกวผมซื้อเลย
เราก็จะเก็บแบบไม่ต้องคิดเลย
เพราะว่าชื่นชอบแล้วเพราะว่า
ไอ้นี่มาอย่างเนี่ยไอ้สาวแก้วเมืองเหนือเนี่ยรอ
สาวแกวเหนือยังหาซื้อไม่ได้อนิเมะก็ยังไม่มีมั้งเดี๋ยวก็ต้องรอดูอนาคตด้วย
เออยังหาเล่มหนึ่งไม่ได้เลย ใคร ใครรู้ว่าที่ไหนมันมีขายเล่มหนึ่งอ่ะเขียนบอกในคอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวผมจะไปตามหาเลยเนี่ยจะสั่งออนไลน์แล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยเออ
อยากอ่านเหมือนกัน อยากอ่านเหมือนกันแต่หาซื้อไม่ได้บอกก่อนนะครับว่าหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพย์ผมกล้าการันตีและฟันธงได้เลยว่าถ้าเรื่องนี้เป็นได้ฉายแอนิเมชันเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าทุกคนได้คลั่งไคล้ดูแอนิเมชันเรื่องนี้แล้วหลงรักนางเอกสาวอย่างมารีนหลงรัก ตัวละครอย่างคอสเพลย์อันดับหนึ่งอย่างท่านจูโจเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ ได้ตามหาปั่นราคาหนังสือเรื่องนี้กันอย่างสุดๆแน่ผมต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้ทางluckpim เนี่ย
เพิ่ม
ทำการ reprint ออกมาดีกว่า
เพิ่มการจัดจำหน่ายหรือเพิ่มจำนวนเล่มให้มันเพียงพอหน่อยอะเนาะ
หนังสือการ์ตูนดีงามมากๆลายเส้นสวยงามมีเซ็กซี่แต่ไม่เน้น service จ๋าขนาดอะไรขนาดนั้นครับคือเน้น service พอหอมปากหอมคอต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านี่ก็ถือว่าเป็นการ์ตูนและแอนิเมชันม้ามืดแล้วก็แอนิเมชันที่จะมาในปี
มามืด
2022 นี้ครับก็เกิดว่าเพื่อนๆชอบการ์ตูนเรื่องไหนแล้วมีการ์ตูนเรื่องอะไรที่เพื่อนๆเนี่ยยังรอคอยกันอยู่เนี่ยก็สามารถพูดคุยในคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการรีวิวแบบสั้นๆง่ายๆแล้วกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้ไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง GOTUCK Story กันด้วยส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมกับตาโตจะมาพูดถึงเรื่องอะไรต่อไปเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆทุกคนเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะครับส่วนตัวคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาแค่นี้ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ